สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ พามาชมอู่โชคบุญชูครับ อู่ต่อรถ ใครสนใจรถเกี่ยวข้าวครับ สั่งขึ้นตู้ ทำสีรองพื้น
นี่โครงสร้างเลข โครงสร้างนี่5 ฟุต โครงสร้างเหล็ก
สแตนเลสทั้งหมด แล้วก็มีเหล็กแค่ตัวล่าง
ใช่ เหล็กแค่นั้นแหละเหล็กแค่ตัวล่างเฉย
ครับ
เท่ากันนั้นเหล็กหมดข้างบนเหล็กหมด
ตัวนี้กี่ฟุตนะ
5 ฟุตครึ่ง
5 ฟุตครึ่ง
ลูก20
5 ฟุตนี่
ก็วัดข้างในอะ
ในมานี่
ในไม่ได้ในนี้แค่นี้ที่เขาวัดทั่วไป เนี่ยวัดในเนี่ย
ครับ
ตู้ที่เขาเรียกกันทั่วไปนะ
ครับผม
วัดอย่างเงี้ย5 ฟุตครึ่ง5 ฟุต 6อ่ะ แต่นี่มัน5 ฟุต 7เพราะผมขยายป้องฟางออกไปอีกนิ้วนึง เนี่ย
ครับ
ขยายป้องฟางใหญ่หน่อย
อืม
นี่เป็นเลขหมดเลยไอ้พวกนี้ก็เลขหมดเลย พวกนี้เลขหมดเนี่ยมีเลขแค่ที่เห็นข้างล่างนี่เลขเจ็ดสี่
ครับ
และตะแกรงอ๋อตะแกรงเหล็ก ครอบตะแกรง เพราะตะแกรงมันกระแทก
ครับ
มันสั้นนะเลขมันสั้นมากไม่ดีแตก ใช่จริงเลยนะแตก เนี่ย
ตัวนี้ใช้กี่มิลให้ลูกค้าครับ
อันนี้2 หุ่น6 มิล
2 หุ่น 6 มิล
อันนี้มันถ้าเป็นรถโครงอย่างเงี้ยมันใช้6 มิลได้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่มันต้องใช้ถึง9 มิล
ครับ
ถ้าเป็น6 ฟุตนะต้องใช้9 มิล
ครับ
แล้วก็คานตัวล่างก็ต้องเป็น4 นิ้ว
ครับ
ที่มันใช้ แต่พวกไทยเพลอะไรมันนิ้วครึ่งอย่างนั้นเตาพัดลมไทยตะแกรงยกตัวเดียวนิ้วครึ่ง นี่ก็เก็บซี่เข้าไปแน่ ลองพื้นไปก่อนเดี๋ยวบางที่มันพ่นไม่ได้
ครับ
มันพ่นว่าถ้าใส่ตะแกรงแล้วมันพ่นไม่ได้แล้ว อันนี้เลดเยอะเขาจะเอาเลดอย่างนี้
ทางนู้นทำอะไรบ้าง
ไหนอะ
ทางโซนนู้น
ไอ้คนนั้นก็ทำเกลียว
อ๋อ
เกลียวทั่วไปเกลียว
ครับ
เนี่ยอะไรพวกถังน้ำมันอะไรที่ว่า ทำขายที่มีคนซื้อขายถังน้ำมัน
ครับ ถังน้ำมันนี่150 ลิตร
ที่150ที่100 ลิตร
ครับ
ที่100 ลิตรแล้วกองอากาศ
อืม ครับ
อากาศอย่างนี้
อ๋อ นี่
นี่อะไรมันล้างมือ
ครับ ทำ
เนี่ยต่อกาบของหัวก็ได้
อ๋อทำสต็อกไว้เลยเนาะ
ของหัว ทำแล้วมันขายได้หมด
ครับ
คนมาดูก็ซื้อ
ตัวนี้ลูกเท่าไหร่ถ้าลูกค้าอยากได้
ถ้าหัวเดียวนู่นเท่าไหร่อ่ะ 4,800นะหัวเดียวนะ
4,800
หัวเดียวแต่ไม่มีไส้ในนะ
ครับ
ไส้ในพันกว่าบาทไม่มี แต่ตัวนี้เราทำแบบว่าเขาทำมันทำแบบอย่างนี้เลยสองชั้น
ครับ
เนี่ย ถ้าจริงๆเขาทำเขาไม่มีชั้นนี้หรอกไม่มีชั้นนี้
ครับ
ไม่มีชั้นตรงนี้แล้วมันจะไม่ค่อยแข็งตรงนี้
ครับ ตัวนี้มีกี่ราคา
มี mirror แพงกว่านี้
ครับ
ถ้า 2B ก็อยู่ที่ 4,800
4,800
ใช่แต่สองหัวนี่จะน่าจะเป็น 5,000 กว่า
ครับ
แต่นี่มาเลท 2B นะสองไอ้นี่ 2B ถ้า mirror มันจะแพงกว่า
ครับ
mirror มัน mirror จะแพงกว่า 5,300
ครับ
mirror นะราคา mirror ที่ใช้
ตัวนี้กี่นิ้ว
4 นิ้ว
4 นิ้ว
4 นิ้วทั่วไปที่ใช้
ทั่วไปเนาะครับ
นี่ใช้4 นิ้ว แล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้แบบ4 นิ้วโลดหรือ3 นิ้วอะไรก็ได้ใช้ตัวโลดใช้ยางโลด
แล้วตัวนี้ล่ะ
รางเครื่องมือถ้าเป็น mirror 3,500ถ้าเป็น 2B 3,000
ครับ
นี่มันเป็นรางเครื่องมือนะเลย
ครับ
ที่ใช้อยู่นะ
ไอตัวนี้ก็ขึ้นเองเหรอหลังคา
หลังคาเอง หลังคาเลสมันหน้านี่1,500มั้ง
มิล5
1,500
ครับ
เนี่ย ผ้าใบด้วยก็ประมาณ 3,500ล่มเนี่ยนะผ่าล่มนี่ทำมา
ได้ผ้าด้วยไหมผ้า
ผ้าด้วยอ่ะ 3,500ผ้าด้วย
3,500 ครับ
ผ้าแบบที่รถมันนะ
ตัวนี้ก็สเปคทั่วไป
เป็นทั่วไปที่ใช้อยู่
จากนี่มากี่เมตร
ก็
ประมาณ1.40 เมตรได้ไหม
เมตร40ประมาณนั้นได้ แต่ไม่ได้ทำมันตอนนี้ลูกมัน เมตร 45ถ้าวัดนอกเมตร45ก็ใช้ทั่วไปแหละเพราะกลางคนเดียว
ครับ ครับ
ไม่ใช่กลางยาวแบบพวกรถไอ้นั่น
ครับ
นี่ทำเกลียว ใบดาวที่ซื้อไปแล้ว ใบดาวที่ขึ้นเลยรอที่ว่าจะประกอบเขาจะเอายาวเท่าไหร่เราก็ประกอบ ขึ้นเลยไอ้รูนี้มันรูขึ้นไอ้มันเนี่ย รูเวลาจะขึ้นมันเนี่ย ให้เขาเจาะมาเลยไม่ใช่รูเจาะเท่ไง
ครับ
แล้วพอเราขึ้นแล้วมันมีแบบขึ้นเราไม่ต้องใส่พลาสติกตรงนี้
ถ้า
เราขึ้นได้เลยขึ้นใบดาวอย่างนี้ไว้ได้เลย ถ้าเราจะทำเราก็เอาพลาสติกใส่แล้วก็เอาเหล็กลงก็ ขึ้นได้เลย อันนี้เราขึ้นกับไอ้นั่นก่อนได้เลยขึ้นกับไอ้ลูกมันไอ้แกนกลาง
ครับ
ขึ้นก่อนได้เลย ไม่ต้อง
ถ้าเหล็กกับสแตนเลสลูกดาวราคา
ถ้าเหล็กนี่21,000หนวดด้วยลูกปืนพร้อมไม่มีวิน
ลูกค้าอยากได้ ไม่มีวิน
21,000ถ้าดาวเหล็ก
ครับ
ไม่เกิน3 เมตรนะ ลูกไม่เกิน3 เมตร ประมาณ3 เมตรเนี่ย ถ้าเป็นเหล็กนี่31,000 31,000ก็เป็นเพลากลางเหล็กอย่างเดียว ก็มีนวดเหมือนกันนวดแมงป่อง นวดตั้งทำมา นวดแมงป่อง ซื้อมาทีก็3,000 3,000ตัวก็หมด คนมาซื้อ นี่ก็อะไรมันไอ้พวกตรงนั้นมัน เราจะใช้พับเอาเราจะไม่ตั้งแบบว่าอย่างรถใหญ่ของที่เขาตั้งตรงนี้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันลูกปืนมันตั้งตรงนี้เลย แล้วเวลาจะเลื่อนฟักไม่ฟักเราไข่ตัวนี้เอา แค่นั้นแหละ แต่ถ้าบางรถใหญ่เขาจะใส่ตรงนี้เลย แล้วก็ค้ำไปด้านหน้า
ครับ
ที่เคยเห็นนะ แต่แล้วแต่คนชอบอยู่ คนชอบยังไงก็เอาอย่างนั้น <laughs> ขายอย่างนั้นนี่ทำเกลียวขาย สั้นๆเงี้ยอันพันกว่าบาท1,800เนี่ยเกลียวท่อข้าวถ้าเขามีอะไรมาทำได้ทั้งหมดถ้ามีแบกมา
ครับ
เพราะรถมันใช้ไม่เหมือนกัน ถ้าทำก็ใช้นี่เลยใช้เขาแบกมาให้นู่นน่ะอย่างละ2 อันเนี่ย ถ้าทำให้เขานี่เกลียวท่อตั้งเขาวัดมาให้ เกลียวเลี่ยมด้วย
ตัวนี้
เอาเหล็กลายเลี่ยมเอาเหล็กไอ้นั่นเขาเรียกหนวดกุ้งอ่ะ
อ๋อเสริม ครับ
เราก็มีแท่นม้วนไงแท่นม้วนของเราเองเราไม่ได้ว่าซื้อเขา ถ้าซื้อเขาไม่ไหวหรอกอย่างนี้ เพราะเขาม้วนไปแล้วมันแพงไง เราม้วนยังไอ้ที่เลี่ยมเกี่ยวหน้าเลี่ยมลูกหน้า เราซื้อมาวงก็ประมาณ100อ่ะเราซื้อเหล็ก เส้นมันได้3 วงอ่ะแต่เราม้วนเอง
ครับ
มันก็ถูกลงไปเราลดต้นทุนได้ ก็ถูกลงไปหน่อย ถ้าไม่งั้นมันก็ราคาก็สูง เพราะว่าแท่นม้วนมันอยู่ตรงนู้นไอ้แท่นม้วนไอ้เนี่ยไอ้ตัวนี้ไปดู แท่นม้วนไอ้ตัว ซื้อตัวโคตรมาโคตรใหญ่ๆ โคตรละ100 โลมั้ง โคตรละ แค่อย่างนี้ที่ว่ากึ่งเผาเฉยๆกึ่งไปสัก400
ครับ
อันได้เลย กึ่งเผาเฉยๆเลย
ครับ
แต่ตัวคลิปเราขี้เกียจเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เอาใช้เห็นพวกก็ใช้นะพวกกันใช้ เนี่ย เอามอเตอร์ตัวนี้ทำงานมอเตอร์ตัวนี้ทำงาน ถ้าเราจะเดินคลิปอะ ถ้า เราจะเดินคลิปเรากดตัวนี้ไป เราจะเดินคลิปใช่ ถ้าเราคืนเกลียวเราก็ ขยับไอ้นี่ออกมาไม่ให้มันโดนไอ้นี่เนี่ย มันของโบราณเนี่ย
ครับ
ขยับออกมาไม่ให้โดนไอ้นี่แล้วเราก็สับเกลียวเลย คืนเกลียว8ได้อย่างเดียววันนี้ เนี่ยเวลาคืนมันใช้เครื่องไฟวินใช้เครื่องอะไรใช้ทำงาน
ครับ
มันเป็นรุ่นเก่า
หัว หัวจับนี่ใหญ่เลย
ตัวจับนี้ซื้อมา2 เที่ยวนะตอนแรกซื้อมามันเป็นของอะไรไม่ดี
ครับ
แล้วก็ซื้อใหม่อีกเนี่ย
อ๋อแน่นอยู่
ซื้อใหม่มันจับได้14 นิ้วอ่ะ15 นิ้วอ่ะตรงเนี้ยนี่มันเปลี่ยนอย่างนี้เอาใส่น็อตเปลี่ยนไปเปลี่ยน
ครับ ครับอย่าง
กลับปากนะ
นี้ดี
แต่มันเป็นบูทเนี่ยมันไม่ได้เป็นลูกปืนตัวนี้ฉันซ่อมไปทีอ่ะ
อ๋อ ครับ
ซ่อมไอ้พวกเกลียวเนี่ยไปเนี่ยไอ้พวกเกลียวเนี่ยเกลียวมุ่นเนี่ยซ่อมเกลียวมุ่นแต่มันหมุนคนละทางเลยเนี่ย
อ๋อใช่
ตัวนี้
กลับกัน
แต่นี่มันก็ของไทยเนี่ยของยี่ห้ออะไรเนี่ยของไทยแต่มันก็ฉันว่ามันใช้คุ้มค่า
ครับ
ใช้งานอย่างเรามันไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่ใช่ป่ะ เนี่ยแท่นม้วนที่วายม้วนเนี่ย ม้วนไอ้เนี่ยผมม้วนอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ม้วนเกลียวไอ้นั่นเกลียวแบนเนี่ย
ครับ
เกลียวแบนนี่ที่เรียบเกลียวหญ้าตัวเนี้ย และตัวนี้ม้วนไอ้เกลียวไว้นั่นน่ะ ไอ้เกลียวที่ว่าซ้ายขวาเนี่ยที่ม้วนเนี้ยซื้อเป็นขดๆงั้นมา
อ๋อครับ
แล้วก็มาม้วนเอง
ตัวนี้จะเป็นเหล็กเป็นไหม
ถ้าเหล็กเป็น
ครับ
ม้วนให้เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราจะกดตัวนี้ลงไป
ครับ
แค่นั้นแหละ แต่เราม้วนใหญ่อะม้วนเล็กมันต้องม้วนสองทีถ้าม้วนใหญ่ม้วนทีเดียวได้อย่างหน้า8เนี่ยม้วนทีเดียวได้ถ้าเป็นหน้า6อะไรเนี่ยมันจะเล็ก เล็กเราต้องม้วนคือเที่ยว แต่อันนี้มันม้วนไอ้คนนี้มันม้วนมันเก่งแล้วมันม้วน เรียบนะเนี่ยเหลือใช้ได้หมดถ้าไปซื้อเขาเป็นท่อนๆนี่ท่อนไล่ตังค์นะเนี่ยไล่บาทแต่นี้ซื้อมาโล4 กว่าบาท45หรือเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนู้นเรามาเจาะรูเองไหม
ไอ้นั่นจ้างทำมา
ที่รอบอะ
จ้างทำ เราเอาแบบไปให้เขาทำให้
แล้วเขาเจาะรูให้เลย
เขาทำมาแบบนั้นเลยชุดดึง เราว่าต้นมันลง มันไม่นั่นอะไร
อันนี้ก็สร้างขึ้นเอง
ทำเองใช้สองอันเลยใช้ตัวเดียวใช้สองอันใช้ซ้ายขวาเลย
ทำเอง อืม ครับ
บิดซ้ายขวา ไอโอมาเอานั่นลงเลยไอโอเอานั่นลงอ่ะเอานั่นขึ้น คัดเอาอ่ะ คัดเอาเทคนึงอ่ะ เดี๋ยวมาคัดเอาขึ้นซ้ายขวาตัวเนี้ย
สลับ
เอาเบเกอร์ตัวนั้นขึ้นที่ใครเอาลงปะอ๋อมึงเอาลมลงเอาลมขึ้นที่ถ้าน้ำมันอยู่นี่ เดี๋ยวปิดเองก็ได้ ซ้ายขวา ผ่านสองตัวเลย ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช้ก็ช่างมัน นี่ทำเองนะไอ้นี่ก็ทำเองเนี่ย ม้วนแป๊บได้ ม้วนแป๊บอะ
ครับ
ม้วนแป๊บได้ม้วน ที่รอบได้เนี่ยม้วนได้แล้วแต่เลขหน้าเท่าไหร่มันมีก้อนมัน
มันก็ขึ้นมันก็จะหมุนออกมานี่เลยใช่ไหม
ก็หมุนเลย
ครับ
หมุนซ้ายขวาเลยมันก็ซ้ายขวาเหมือนกันเนี่ย มันหมุนนี่สองลูกลูกบนมันไม่ได้หมุนลูกบนมันต้องหนักมันถึงจะหมุน ตอนนั้นเขาพวกเขามาให้ดู35,000มั้ง แต่เห็นแล้วมันใช้ลูกปืนทำลูกปืนตลับทำ ลูกปืนแบบเป็นล็อกๆนี่ยังใช้ลูกปืนไอ้นั่นเลย ใช้แป๊บสเปรย์ทำเลยมันแต่ว่ามันดีกว่าเนี่ยซ้ายขวาได้เลย เราจะม้วนของเราด้วยเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยกระดูกหน้ากระดูกหน้ากระดูกไอ้นั่นน่ะ กระดูกหน้าเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยจะม้วนแค่ไหนก็
อ๋อครับ
เราก็เอาแบบตั้งให้ได้ที่เราก็เอาตัวนี้ม้วนไปเลย อันนี้มันเตี้ยแล้วเนี่ย
ครับ
มันเตี้ยแล้วมันเกินไปแล้วเนี่ยเนี่ยตัวนี้ทิ้งไป มันม้วนกระดูกหน้าได้เลย
ครับอืม
จะม้วนยังไงก็ได้กระดูกหน้า อันนี้ทำเองนะเห็นเขาแล้วแต่ว่ามันแพงเกิน
ครับ
เลยไม่เอาเลย ทำเองเนี่ย ทดใช้เฟืองอะไรพวกนั้นแหละ
ตัวนี้บอกราคาหน่อย
นี่แหละ อันตัวนี้คู่นี้มัน ถ้าเขาซื้อไปติดเองก็อยู่ที่28,000ตัวนี้นะคู่
ครบชุดครบชุดไหม
ครบชุดคือมีลอกเลิกอะไรเสร็จ
ไอ้
แต่เขาต้องไปติดตั้งเอง
ติดตั้งเอง
เนี่ย28,000แต่น้องเหมือนท่อรีบก็อยู่ที่ใกล้ๆหมื่นมั้งท่อรีบ
ตัวนี้นะ
2 มิลเหมือนกัน
ครับ
หน้า2 มิลเหมือนกันแต่ท่อตั้งเนี่ย20,000
ตัว เฉพาะตัวนี้
แต่เพราะตัวนี้มีเกลียวเสร็จ
ครับ
20,000ตัวนี้นะแต่มันใช้4 มิล 5ทำ3-4 4 มิล 5ใช้ตัวนี้ทำอย่างท่อนี้ฉันออกไม่ได้หรอกลูกน้องออกอย่างเดียว
ครับ
<laughs> มันออกอาคอนหมดเลย
ครับอาร์กอน
ฉันออกไม่เป็นหรอกลูกน้องออก <laughs> นั่นแหละดูออกถ่ายไปดูดิ
ครับ
ถ่ายเก็ตไปดูดิเขาออกเก็ตไว้น่าดู เนี่ย ดูออกเลยเนาะ แต่ออกไม่ได้หรอกออกไม่เป็น ลูกน้องออกได้ เนี่ยอย่างท่อคู่เนี่ยคู่นี้มีเกลียวเสร็จมีขาลอกมีอะไรเสร็จ28,000ถ้าติดตั้งอ่ะ33,000ให้เราติดตั้งให้เอารถมา
ครับ
33,000แต่เนี่ยที่ผมบอกตรงเนี้ยเนี่ย3 มิลนี่3 มิล นี่ต่อด้วยต่อเอานี่ต่อด้วยมิล5แต่อันเนี้ยมัน2 มิล แต่มันซ้อนนะมันซ้อนเข้ามา
ครับ
มันก็หนาหน่อยฮะเพราะท่อมันตรงนั้นมันสำคัญตัวนี้มันไม่สำคัญตัวนี้มันไหลลงมาเฉยๆ แค่นั้นแหละ ดูไอ้นี่ดูไอ้ตัวนี้เขาเนี่ยดูทำไอ้ตัวเปิดข้าวออก ดูตัวเปิดข้าวออกเนี่ย เห็นไหม ตัวเปิดข้าวออกอะ เปิดแล้วก็ชักสลัก โอ้มันทำแข็ง
แน่นนะ
สลักแข็ง
แน่น
พอดัดขึ้นมาก็ชักสลักออกก็เปิดออกมา
ครับ
แต่ใช้อาคอนเชื่อม ถ้าคนเชื่อมได้ เราตาไม่ค่อยดีเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยวก็ไม่รู้เชื่อมไปตรงไหน <laughs> มองไม่เห็น
ตัวนี้
พอวูบครับ
กี่ฟุตครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้5 ฟุต
5 ฟุต
5 ฟุตครึ่ง
เอ้ยตัวนู้นปะ
เนี่ยกำลังทำอยู่ ทำแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่แผ่นทึบทางนู้นแต่เราต้องขึ้นติดบนนู้นก่อนแล้วถึงจะใส่แผ่นทึบได้
ครับ
ถึงจะม้วนใส่แผ่นทึบได้ รูมันที่กว่าท้องตลาดอะท้องตลาดมันแย่ได้สบาย
ครับ
มันห่างแต่คนเขาก็มาซื้อนะเขาฉันตั้งทำมาที เอ๊ะเห็นเลยจ้างเขาทำมา มันคือเราตีได้ที่เลยไง ถ้าสเปคเรามันก็ใช้ได้เลยวางได้เลย ไม่ได้อะไร เนี่ยวันนี้มันทำแล้ววันนี้คน วันที่ทำ เดี๋ยวก็ใส่วงเดือนก็ใช้ได้เลยเนี่ย ใส่วงเดือน ก็ใช้ได้
ขันน็อตติดเอา
น็อต4ตัว
ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงกลางที่ซ้อนกันก็เอาน็อตใส่ ฉัน55,000เนี่ยไม่มีมอเตอร์55,000รับใบมาให้ด้วยนะใบรับที6,000เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเข่าที่อู่เข่าก็ไม่กล้าตัดเหล็ก8 มิลเลส8 มิลนะกลัวพังฉันก็ตัดเหล็ก8 มิลดู <laughs> มันตัด4 ฟุตอะ
ครับ
ซอยได้เลยอะ ถ้าเหล็กก็เหล็กธรรมดาก็9 มิลได้ แต่เลสนี่8 มิลถือว่าหน้าเยอะแล้วนะ ซอยชึ่ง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 เนี่ย แต่ใบมันจะไม่ค่อยนั่นแล้วมันตัดมาเยอะแล้ว ก็น้องแค่บากอะไรหน่อยมันก็ สมมติเนี่ยยังเหล็กแบนเนี้ยจะบากจะเฉลี่ยงอะไรเงี้ยมันก็ไม่เอาไอ้นั่นตัดเนี่ยมันมาเปิดไอ้นี่บึ้ดแล้วมันก็ตัด แค่นั้นแหละ มันไม่เอาไอ้พัดเอาไอ้นั่นตัด แต่เรามอเตอร์เราใช้เรามันเล็ก
ครับ
มอเตอร์มัน5 แรงเอง แต่มันก็ใช้ได้พอมันจะหมุนมันมาเนี่ย พอมันจะหมุนได้ที่อ่ะ เนี่ยได้แล้ว ได้ที่ ได้ก็เหยียบเบรกได้ มันง่ายเรางานตรงนี้เราไม่ต้องเจียร์ ยังซอยเลสอะไร4 มิล 5อะไรเราไม่ต้องเจียร์ไม่ต้องเจียร์เลย เพราะมันตัดก็
ครับ ถ้ามีดมันยังคมอยู่ก็ตัดได้
โคมอยู่ใช้ได้อยู่แต่เพราะว่าพอนั่นเราก็ตั้งเข้ามาได้หน่อย ตั้งเข้ามาให้มันชิดหน่อย ถ้าเจอเหล็กหน้าแล้วมันไม่ได้ตั้งให้มันชิดได้มันมีตัวตั้งอันล่างเนี่ยมั้ย ตั้งให้มันชิดเข้ามาตั้งให้มันออกไปอ่ะให้มันชิดอ่ะ
ครับ
มันมีน็อตตั้งนี่อ่ะ มันน็อตไข่ตัวนู้นมั้งตั้ง แต่เนี่ยมันเป็นตัวกระทืบยางมันเป็นยาง มันกระทืบไปหนีบเหล็กไว้อะเวลาจะตัดอ่ะนะแต่มันเห็นว่ามันตัดมันไม่ได้ตัดลงตรงๆอย่างนี้ก็ได้อะมันไม่ได้ตัดลงอย่างนี้มันถึงเชี่ยงลงอย่างนี้
ใช่ใช่
ถ้าตัดลงตรงมันตัดไม่ขาดหรอก
มันต้องแบ่งกำลัง
นั่นแหละแต่แท่นใหญ่ก็เหมือนกันถ้ามันตัดตรงๆว่าตัดไม่ขาดถ้ามันเฉลี่ยงลงอย่างเงี้ยมันเฉลี่ยงลงเงี้ยมันก็ ค่อยๆเชื่อนไปอะแต่มันหนีไปไหนไม่ได้เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันกระทืบไว้เนี่ย มันกระทืบไว้